สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้า เช้าตรู่ เช้ามืดนะคะเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศ อยู่ในบ่อสวนสาธารณะนะคะ ในหมู่บ้านนะเพื่อนๆ อันนี้ยายจ๋าก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นแถวๆ หัวตะพานนะคะ ยายจ๋าไม่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังนะเพื่อนๆ พ่อบ้านก็หลับ ยายจ๋าก็ พ่อบ้านบอกว่า นี่ๆ มาเบิ่งบรรยากาศหม่องนี่ เขาก็มาพายายจ๋ามาถิ่มไว้ เขาก็นอนในรถเนาะเพื่อนๆ ยายจ๋าเลยพามาเบิ่ง เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงในเวลาเดียวกันนะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าตรู่นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ช่วงนี้บรรยากาศร้อนๆ หนาวๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน บางพื้นที่ก็มีพายุโซนร้อนเนาะเพื่อนๆ บางพื้นที่ก็หนาวอย่างที่ยายจ๋าอยู่ซุมื้อนี้ 2-3 มื้อมานี่หนาวคักเพื่อนๆ ลำบากมากที่ยายจ๋าไปทำงานเพื่อนๆ เบิ่งบรรยากาศงามงามโพด ยายจ๋าก็ซูมเพื่อนๆ ซูม เพื่ออยากให้เห็นพระอาทิตย์สองดวง เกือบสิสามดวง บรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ปกติตรงนี้สิเห็น จะเห็นนกเป็ดเพื่อนๆ เห็นนกเป็ด แต่มื้อนี้บ่เห็นนกเป็ดนะ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆ งามงาม พอยายจ๋าซูมเข้ามามันก็อันนั้นเนาะเพื่อนๆ แต่ที่จริงมันอยากมืดๆ อยู่นะคะเพื่อนๆ อยู่ประมาณตี 5:40 เพื่อนๆ อันนี้ตี 5:40 นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศมันก็สะท้อนเนาะเพื่อนๆ แสงมันก็จะสะท้อนนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าเอามาให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้เบิ่งกันนะคะ กับบรรยากาศยามเช้า ในบางวันก็งามเพื่อนๆ พระอาทิตย์สองดวง เพราะว่ามันสะท้อนกับแสงน้ำนะเพื่อนๆ มันสะท้อนกับแสงน้ำในบ่อสีแจ้งนะเพื่อนๆ ก็สีส้มมันก็จะมากขึ้นเพื่อนๆ เนาะเพื่อนๆ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ มีหลงมีกลิ่นอายหมอกนิดๆ เพื่อนๆ แต่ถ้ามีนกมานำแฮ่งสิงามมากเพื่อนๆ บรรยากาศ เพิ่นเอิ้นว่าหยังน้อ ยายจ๋าก็บ่แน่ใจซะแล้วเด้อเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศเช้าๆ วันใหม่กับหลายๆ คนก็สิมีบรรยากาศดีๆ เนาะเพื่อนๆ ชีวิตในการทำงานของยายจ๋ากับพ่อบ้านก็แบบนี้ล่ะเพื่อนๆ บางโอกาสก็จะมีบรรยากาศแบบนี้มาฝากเพื่อนๆ บรรยากาศก็ฮ้อนอบอ้าวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศแล้วแต่ในแต่ละวันเนาะเพื่อนๆ เนาะ ว่าฮู้เมื่อขึ้นมานี่ บรรยากาศสิได้เจอบรรยากาศแบบนี้บ่หั้นนะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็จะหยิบเอามาคลิปมาฝากเพื่อนๆ นะคะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ยายจ๋าเอามาฝากเพื่อนๆ นะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เนาะเพื่อนๆ ก็เฮ็ดให้เฮามีชีวิตชีวา เฮ็ดให้มีความสุขได้เหมือน มันคือภาพวาดเนาะเพื่อนๆ คือภาพวาดสมัยตะกี้ สมัยยุค 90 แบบยายจ๋านี่เพื่อนๆ เขามักวาดรูปวิวแบบนี้ล่ะ <laughs> พอเห็นแบบนี้ก็นึกถึงบรรยากาศไป ถ้ามีนกอีก โอ้ย คัก มีนกเป็ด จากในนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนเนาะเพื่อนๆ เปลี่ยนอย่างเช่นบรรยากาศทุกมื้อนี้เพื่อนๆ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกๆบ้านนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟ ลูกๆหลานๆ หรือเพื่อนๆที่จอด FC ทุกๆบ้านเนาะค่ะ ที่มาระยะนี้ยายจ๋าก็เมื่อยมาก มันเฮ็ดหลายอย่างในเวลาเดียวกันในแต่ละวันเนาะเพื่อนๆ ทำให้เราเหนื่อยนะ เพื่อนๆก็ไปบ่ทั่วบ้านค่ะ ยายจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ที่ไปบ่ทั่วบ่ถึงเนาะเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดไลค์กดเลิฟแวะมาหายายจ๋าเด้อ ยายจ๋าเอาคลิปแบบนี้มาฝากนะคะ บรรยากาศยามเช้า ยามเช้า เช้าสดใสของใครหลายๆคน ใครหลายๆบ้าน ก็ขอให้ปังๆเนาะค่ะเพื่อนๆ เป็นวันที่ดีๆ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ยามมื้อเช้าเนาะเพื่อนๆ บรรยากาศแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เนาะเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆ เป็นในสูดออกซิเจนเนี่ยมันทั่วปอด เพื่อที่ได้สู้ในวันต่อไปนะคะเพื่อนๆ ในหลายๆวัน ในหลายๆ อันนะกับสิพาเอาบรรยากาศแบบนี้มาฝาก นอกจากจุดชมวิวที่ดอนตาลที่ยายจ๋าลงไปแล้ว อันนี้เป็นจุดที่แถวหัวตะพานนะคะเพื่อนๆ แต่ยายจ๋าบ่แน่ใจว่าสวนสาธารณะนี่เพิ่นเอิ้นว่าหยังนะคะเพื่อนๆ แต่พ่อบ้านบอกว่าบรรยากาศดี เฒ่าๆเฮ็ดละแม่เจ้าใส่มักเฮ็ดคลิปแบบนี้หั้นนะ เฒ่าๆเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป เพิ่นว่าหั้นนะ บรรยากาศที่เห็นพระอาทิตย์สองดวงแบบนี้หั้นนะคะเพื่อนๆ มันงาม มันสดชื่นนะเพื่อนๆ สมกับยามมื้อเช้าเนาะ ก็ได้สูดออกซิเจนเต็มปอดอย่างที่ยายจ๋าว่านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ